พี่น้องครับ สิเว้าสู่ฟังเด้อ อันต้มอึ่งนี่ คือต้นนี้คือเป็นต้นฤดูกาลสิเข้ายามฝน อึ่งกำลังออก ฝนตกจั่งได้กินก่อนหมู่ มันก็แปลกอยู่เด้ ผมก็แปลกอยู่ว่า หนึ่ง ถ้ามีอึ่งปั๊บ ใบบักขามอ่อนก็มานำกันโลดนะ บัดนี้วิธีการเฮ็ด ก็เฮาเฮ็ดแบบต้มทั่วไปนั่นแหละ แต่ข้อสำคัญว่าอึ่งมันออกมายามนี้มันสิแข็งแหน่จักหน่อย อย่าลืมน้ำส้มสายชูเด้อพี่น้องเด้อ หยอดลงจักหน่อยในหม้อต้มน่ะปั๊บ ต้มไว้จักหน่อย 45 นาที กระดูกหยังมันก็สิอ่อนนุ่มไปเลย บัดนี้ผมก็งึดอยู่ว่าไปต้มเตาแก๊สกับต้มเตาถ่านนี่ก็ต่างกันอยู่เด้ เป็นหยังคือว่าจั่งซั้นเนาะ ถ้าเตาแก๊สนี่อุณหภูมิมันสิส่ำกัน แต่ว่าถ้าเตาถ่านนี่ปั๊บนี่อุณหภูมิของเตาถ่านนี่ ทีแรกมันสิร้อน แล้วมันสิค่อย ค่อย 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 ค่อยอ่อนลง อันนี้คือธรรมชาติของความร้อน อุณหภูมิมันสิค่อยต่ำลง บัดนี้ บัดเบิดความร้อนอีกจักหน่อยปั๊บ เราก็เติมถ่านเข้าไปปั๊บ บัดมันสิค่อย ค่อยขึ้นเด้บัดนี้ ค่อยร้อนขึ้น ร้อนขึ้น ร้อนขึ้น รอบเดียว สุดท้ายผมมากิน ถ้าผู้ใดว่าบ่แซ่บไปหาหมอ เชื่อผมโลดเด้อ